กลับบ้านใส่ถุง
ตอนนี้ก็ตกคันนาแล้วครับ โอ้
โอ้ยฝั่งนี้ไม่ได้ดูเนาะดูแต่ฝั่งเดียว
โอ้นี่ครับได้แล้ว
โอ้
ปลาช่อน
แต้ม แต้มที่สองแต้มที่สอง
น้องภูผาน้องภูผา สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับสนธยาพาเพลินครับพาท่านผู้ชมมาใส่เบ็ดครับกับน้องภูผาครับ แถวบ้านครับมาดูบรรยากาศก่อนครับ สวยครับวันนี้ยามเย็นสี่ห้าโมงเย็น ตอนนี้ครับข้าวครับตั้งท้องแล้วครับ เตรียมจะออกรวงแล้วครับ ดูบรรยากาศวันนี้ไม่ได้ใส่บูทมาครับใส่ดาวเทียมมาโอ้โห นี่ครับ ใส่ใส่เบ็ดก็ยังอนามัยครับใส่แมสมาด้วยครับ ทุ่งนา เพื่อความปลอดภัย ใส่เหยื่ออะไรลูกพี่
พี่กระเดียนครับ
ขี้กระเดือนเหรอ โอ้ย นี่ครับแถวบ้านแถวบ้านนี้เขาเรียกเบ็ดอะไรอ่ะ
ตามมา
เป็นอีโปง
อีโปงใช่เหรอ
ใช่
นี่ครับน้องภูผาครับ
ไอ้หัว
ดูบูธก่อนดูบูธก่อน พี่
วุฒยี่ห้ออัปเปอร์เฮ
เฮ้ย ดูวิธีครับ นี่ครับสมัย
จูครับ
สมัยก่อนผมก็ใส่แบบนี้
ปวดใดบ่เนาะมัน
เออนี่ แสดงให้ดูจะได้เปล่าครับเนี่ย
นี่นะครับ
เออพูดเบาๆก็ได้
ดูนะครับ
พูดเบาๆก็ได้ลูกพี่วันนี้ไส้เดือน โอ้มีมีปูด้วย
ปูสดๆร้อนๆนะครับ
โอ้เห็นแต่ว่าเกาะ
เป็นหัวมันปะ
มาเกาะตรงกลางตัวน้อง เกาะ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 ไอ้เบิ่งดูพุทธเกาะโชว์เกาะโชว์
เกาะ
กดชอบนะครับ
เกาะตรงกลางอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้ ย พิถีพิถันมากเอ้า
ได้แล้วครับ
โอ้โห
เอ
เบาๆก็ได้ลูกพี่
อ เอาตรงนี้ตรงนี้
หน้าปักหน้ากู
โทษโทษใส่ทิ้งโคก ปักพออยู่ๆก็พอแล้ว
ได้แล้วครับปลาตอมแล้วครับ
นี่ครับจับขี้กระเดือนครับ เรียกไส้เดือนภาษาไทยครับ
เขาเรียกขี้กระเดียนครับภาษานี้
แถว แถวไทยของสาเรียกขี้กระเดือนครับ นี่ครับหัดให้หาอยู่หากินครับ
ได้ง่ายไหมเนาะทีนี้ เออ สุดยอด
ได้แล้วครับ
เออ เออใส่ข้างๆเฉียงๆ
เออเสียบ
เอาเห็นได้ไหมเขาเห็ดไว้ให้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออเสียบเข้าไป
โอ้ เจ็บบ้างไหม
ค่ะ
เออพอ
โอ้ my
ตามมา ใส่ตรงนั้นเด้อ
ดูครับบรรยากาศตอนนี้ข้าวกำลังตั้งท้องฝั่งนู้นครับนวลที่มีหุ่น ตอนนั้นข้าวออกรวงแล้วครับเป็นข้าวกขหก เชียงใหม่
เออว่าธรรมดาอย่าว่าร้อนซื้อ
พันเตี้ยครับออกรวงแล้ว ตอนนี้ครับ ดูบรรยากาศยามเย็นครับแสงตะวัน จะตกดินแล้วตอนนี้ นู่นภูเขาฝั่งนู้นครับฝั่งเพชรบูรณ์
ใส่ตะเชียงเด้อ โอ้จำขี้ดินเลย
ขีบใส่เดือนครับ เบ็ดละตัวครับ
ตรงนี้นะคานผา ก็สองทีพอแล้ว อือ อือ อ๋อ เอาปักเบ็ดไปก่อน
นี่ครับคันนาก็น้ำท่วมครับ โอ้ย ไม่ได้ใส่บูทมานี่ครับท่านผู้ชม วิธีสอนให้หากินเองครับ ไม่ต้องไปซื้อครับเด็กสมัยใหม่ไม่มีแล้วตอนนี้ไม่กล้าที่มาใส่แบบนี้หรือทำไม่เป็นครับ เล่นแต่เกมครับมีน้องภูผาคนเดียวครับ
เอา
ครับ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 ผมครับผมครับ
ที่ ทำได้ทุกอย่างเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ ใส่เบ็ดก็เป็นครับตอนเช้าไปใส่เบ็ดแต่เช้าครับ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดอะไรแต่เช้าอ่ะ
ตึกเบส
ตึกเบ็ดอันนั้นน่ะเบ็ด อันนี้ใส่เบ็ด
ประสูตร
ตึกประสูตร
อืม
ครับท่านผู้ชม มาทำเชีย
เออก็สามเทีย
อืม
เออ เออ
กัดเลยลูกพี่
เออ มันก็อีกตรงๆเออ เชียงนี้ เออ ดีได้ไหม
วันนี้ครับรองเท้าดาวเทียมดีดครับเที่ยเที่ยเลย <laughs> เขาใส่บูทกัน เราใส่ดาวเทียมครับ โอ้โห ปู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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปูมันสู้ครับ ปูมันสู้ เฮ้ย ปูมันสู้ครับ สู้กับมันครับ เออ สู้กับมัน
พระเชตวัน
เออได้แล้ว นี่ครับ
ปูกำพอง
เอาวะลูกพี่ ใส่ถังให้ผสมหน่อยดิลูกพี่
เออเอามามา
อืมแล้วเอาไปเลี้ยง
ก่อนมันใหญ่แท้
โอ้ ดูครับ โอ้โอ้หนีบหนีบหนีบทาง
โอ้ เลยจับขี้กระเดียนได้จังได
<laughs> วางยา
เอา
<laughs> วางยาครับ เดี๋ยวจะสอนลูกพี่
โอ้ไม่ต้องซ้อนก็ได้
อืม
คนรู้จักเนี่ยโอ้ย
<laughs> ปูหนีบครับปูหนีบอ๋ออันนี้คือวางยาภูผาครับโดยเอาปูใหญ่ใส่เข้าไปครับมันสู้ครับมันสู้ สู้ไอ้ภูผาเลย สู้ไอ้ภูผาครับโอ้ล้วงมาได้แล้ว
ทางใดทางหัววะ อันใดอันหัวนะ
อันใหญ่
อันใดว่ามีอันใด
หัวใหญ่
ไปมั่วแล้วครับ นายพรานผา
เสียบแล้วครับตอนนี้
เสร็จแล้วครับ หัวหลังหัว
พูดหลัง
โอ้ปูกำโค้ง เสียแล้วพี่ วันนี้ผู้สัตว์เด้
บัว
จะมาให้ล่าน้ำ
เอา
<laughs> เจอวางยาครับเจอปูใหญ่ <laughs> เออไปนู่นเลยอันนี้ใส่ตรงนี้อันหนึ่งก็ ดักมันไว้
เอ้ย เออ
นี่ครับต่อต่อไปก็ต้องบินเดี่ยวแล้วครับ มีวิชาแล้ว ก็จะบินเดี่ยวใส่เองแล้วก็ หากินได้แล้ว เลี้ยงเมียได้แล้ว แต่ว่าลูกพี่
บอ
อ๋อ มีเมียยัง
ยัง
<laughs> นี่ครับยามเย็นก็มีเสียงประกาศตามสายแต่ละหมู่บ้านครับ <laughs> เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาจริงๆ ตะวันจะตกดินแล้วครับตอนนี้
กินข้าวแล้วก็มาใหม่จ้ะ
ตรงนี้ครับถ้าเป็นเชือกจะเอาออกยากครับ ถ้าเป็นลวดอาจจะเอาออกง่ายครับอันนี้ทำแบบเชือก
จับให้ได้
เอาพอ
เอาลูกพี่เสียบไปดูลูกพี่อ๋อไม่เสียบอีก โอ้ย
ไม่เป็นไรครับลูกน้องเก่งใจ
เออ ชอบมากอู้เสียง ปลาเปล่าครับครับ
ไปลงไปนี่ กลับบ้านไปถึงแล้ว
ตอนนี้ก็ตกคันนาแล้วครับ
เฮีย
แป๊ว
โอ้ยตายแล้วทีเดียว
เออ เออ
โอ้ย ไอ้ผาตกคันนารู้ที่ไหนอายไปถึงนั่น ไอ้
<laughs>
นี่นี่
ตรงนี้อาจจะเป็นนาวานครับ หญ้าเต็มเลย นี่ครับดาวเทียมไม่รอด ต้องถอดครับต้องใส่บูทมาครับเวลาใส่เบ็ด ใส่ไส้ครับ ใส่น้อย ใส่แบบใหม่ มาดูครับท่านผู้ชม ข้าวกขหกพันเตี้ยครับ ออกรวงแล้วครับตอนนี้ นี่ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับ จะได้กินข้าวใหม่แล้วครับ นี่เป็นนาของกำนันครับนี่ครับเดี๋ยวก็เหลืองอาราม เดี๋ยวก็จะได้ดูคลิปรถเกี่ยวข้าวครับ ดูครับมายามเบ็ดตอนกลางคืนไม่รู้จะเห็นแบบไหนครับ ตามดูครับใช้ไฟฉาย ส่องเอา ไม่เรียกลูกพี่เลย ก็นัดกันแล้วก็โอ้ได้ผักขมอตัวหนึ่งครับ โอ้ยธรรมดาที่ไหน
ไปเลยครับท่านผู้ชม ตามมาดูกันนะครับ
ไม่ดูเหยื่อ
เอาก็เปลี่ยนยายอยู่นี่สิ
อ๋อ
มันเป็นเยียอยู่
นี่ ไปไหมครับ
ขามันช้า
ไม่ได้ พูดมาปุ๊บปุ๊บ
เออ ก็บุญน้อย
จำไม่ได้แล้ว
ไปทางใดมาพูดมันทางนี้วะ
แมนแมน
ทางนี้แหละ นี่ครับน้องภูผา หาอยู่หากิน จะมีปลาไหมวันนี้ ได้ปลาขมอตัวหนึ่งครับ คอนสารเรียก เรียกอะไรนะ
ปะขมอก
ปลาขมอ
ปลาขาหมอ
ปลาขมอ
ปู่โพสนคือบ่เอาไป
เอาเอง
แล้วเอาปูหน่อยโยนทิ้งไปเบิดละมันกวนขี้กระเดียนลูกพี่เผาง่ายครับหลบไปครับลูกพี่
อืม
ไปไปไป
<laughs> ลูกพี่
ไปนำหน้าเลยไป ไปออกก่อนเลย
ลูกพี่พาจะพาไปดูเบ็ดครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ ใส่เองลืมเองครับ <laughs> ไปอีกลูกพี่ นี่นี่รอย
นี่
รอยอยู่
ยังเหลืออ้าย
โอ้เหยียบ เหยียบ
เอ้ยยังเหลืออยู่ครับตัวนี้
อืม อันนี้สำรวจก่อนครับ หาเบ็ดอยู่ครับนี่นี่นี่ลูกพี่ นี่น้องภูผาดูเหยื่อยกดูโอ้ยนี่เหยื่อหมด
โอ้ยป้าป้าเห็นบ่พ่อต้น
ปลาที่ไหน
แม่นนั่นนั่นนั่น
อืม
เห็นบ่
โอแมน
แม่นนะ
นะ
ไปแล้วไปแล้ว
อืมปลาน้อย
อันนี้ไม่มีนะครับ ขี้กระเดียนหมดนะครับ ไปซอยนี้หรือว่าไปซอยใดวะ
อืม สายนี้นิดหน่อย นี่นี่ลูกพี่ วันนี้ก็เหยื่อกันหมด
อันนี้ยาก็หมดนะครับท่านผู้ชมยายพอบ่เนาะขี้กระเดียนกลัวเก็บมาน้อยเดียวนึง
เก็บที่ไหนที่กระเดือน
ไฟครับ
อ๋อ
ไฟที่มันเป็นหญ้าร้ายๆนะ
ขุดในโรงเห็ดมีอยู่วันนี้ก็เหยื่อหมดครับลูกพี่
โอ้ ลอยดึงก็เนี่ย
มันดึงไปอยู่ตรง กอข้าว เออเนี่ยมันดึงอยู่ลองล้วงดูอย่าดึงเอามือมือล้วงดูดิ แหวกดู ปลายังอยู่ไหม
ต้นข้าว ว่ามีต้นข้าวอย่างเดียว
ติดต้นข้าวหลุดแล้ว หลุดไปแล้ว ติดต้นข้าวอยู่ นี่หลุดยามเบ็ดตอนกลางคืนครับ
ตอนเช้าก็มายามอีกครับ
กับน้อง ภูผา ได้ปลาขมอตัวเดียว
ตอนเช้าก็จะมาเอาไปเลย
โอ้โหนี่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 ครับเห็ดดินแล้วดิน หลุดหรือเปล่าเมื่อกี้ดินอยู่ปุ๊บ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 
อ๋อฝั่งนี้ไม่ได้ดูป่ะ
เออ นี่นี่โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
ดูดิดูดิ
โดนแล้วแล้ว โอ้
ปลาอะไรดูดิมาแล้วครับมาแล้วครับ
<laughs>
<laughs> ไอช่อนไอช่อน
ช่อน
ปากคอดิ
อ๋อมันดิ้นเมื่อกี้ดิ้นเมื่อกี้โอ้นี่มันลอยอยู่ข้างบนนั่น
ปลาคอปลาคอ
อ๋อ
โอ้ยฝั่งนี้ไม่ได้ดูเนาะดูแต่ฝั่งเดียว
โอ้นี่ครับได้ปลาคอตัวหนึ่ง้แล้ว
โอ
ปลาช่อน
แต้มที่สอง แต้มที่สองแต้มที่สอง
น้องภูผาน้องภูผาเออ
โอ้โห
นี่โอ้โห
นี่คือแต้มที่สอง
ปลาช่อนนะครับท่านผู้ชม
ปลาไทยคอนสารเรียกอะไร
ปลาคอ
ฮะ
ปลาขอ
ปลาคอ
โอ้ท่านผู้ชม
เอาฝั่งนี้ไม่ได้ดูบ่เดินอย่างเดียวตัวนั้น
มันดิ้นนะเมื่อกี้ปุ๊บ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 เพิ่งเห็น
สวัสดีจ้าตรงไหนนะเพื่อน
อืม
ไป โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ครับ นี่ไอช่อน
ไอช่อน
รู้สึกยังไงครับตอนนี้ได้ปลาสองตัว
รู้สึก
ฮะ
รู้สึกแบบ ดีใจครับลูกพี่
เออ
อู้ไอช่อนใหญ่ครับ ไอช่อนไซส์เล็กครับ
ใช้ประมาณไหน
ได้ประมาณเกือบเกือบหนึ่งโลได้ครับ
อืมจริงเหรอ
สองตัวสองตัว
สองตัวหนึ่งโล
บอสองตัวเกียบ
เอาไว้ก่อน เอา ม้วนใหญ่ ม้วนม้วน
กลับแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ได้ปะ
สวัสดีครับ
ไม่หาอะไรเลย
เอาไปหาปลาเนี่ย
ไม่ได้ไป
ใส่เลยอ่ะ
ไปหาเขียด
โอ้ย ไอ้ผาได้ปลาคอตัวหนึ่ง
ใส่เบ็ดเหรอ
<laughs>